มาที่บ้านเราคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องของการทุจริตในโครงการของรัฐเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงจะต้องนึกถึงโครงการนี้ครับคลองด่าน บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการหนึ่งที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติมากที่สุดนะครับซึ่งวันนี้เองโครงการยังคงถูกปล่อยร้าง ซึ่งทางด้านของปปช.เองก็ได้เดินหน้าดำเนินการเพื่อเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุดอย่างต่อเนื่องรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
สภาพที่ถูกทิ้งร้างของโครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านในตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการหลังถูกสั่งให้ยุติโครงการในปี 2546 เนื่องจากตรวจพบการทุจริตที่พัวพันไปทั้งวงการนักการเมืองข้าราชการนักธุรกิจจนทำให้โครงการที่ว่ากันว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยทุนสร้าง 23,000 ล้านบาทที่แม้จะดำเนินการแล้วเสร็จไปกว่า 95% แต่กลับไม่เคยถูกใช้งานเลยจนถึงปัจจุบัน โครงการนี้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2538 ก่อนจะเริ่มโครงการในปี 2540 ต่อมาในปี 2542 ภาคประชาชนในพื้นที่ได้เข้าร้องเรียนกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจนนำไปสู่การชี้มูลความผิดนักการเมืองระดับรัฐมนตรี 3 คนเมื่อปี 2550 ต่อมาในปี 2551 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีมติตัดสินความผิดนายวัฒนาอัศวเหมมีโทษฐานใช้อำนาจออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 148 ให้ลงโทษจำคุก 10 ปีแต่นายวัฒนาหลบหนีจึงออกหมายจับ ส่วนคดีที่ 2 ที่ปปช.มีมติเมื่อปี 2554 ชี้มูลความผิดนายวัฒนาและอดีตข้าราชการกรมควบคุมมลพิษต่อมาในปี 2561 ศาลฎีกาพิพากษากลับคดีจัดซื้อที่ดินและฉ้อโกงสัญญาก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียมีการลงโทษจำเลย 18 รายมีทั้งนิติบุคคลและบุคคลขณะที่นายวัฒนาพร้อมพวกรวม 6 คนยังคงหลบหนี
ตามโครงสร้างของเราเนี่ยเรามีสำนักเฝ้าระวังนะครับเพราะฉะนั้นในโปรเจกต์สำคัญที่ได้รับอนุมัติงบประมาณมาแล้วเนี่ยสำนักเฝ้าระวังจะเป็นหน่วยงานหลักนะครับที่มีหน้าที่ต้องคอยไปมอนิเตอร์หรือไปติดตามโครงการต่างๆนะครับแล้วเอา จากสิ่งในอดีตที่ผ่านมาเช่นในเรื่องกล่าวหาหรือเรื่องไต่สวนนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาและหาแนวทางการป้องกัน
คดีนี้เกิดขึ้นได้โดยอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายที่ขณะนั้นยังไม่มีข้อห้ามกิจการของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเข้าไปทำสัญญากับหน่วยงานภาครัฐเป็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์ซึ่งปัจจุบันได้รับการแก้ไขแล้ว กมลวรรณ โกวิทวงศารายงาน